ครับผมวันนี้ชวนมาทำเกาเหลาหมูตุ๋นหรือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นครับส่วนที่ทำก็คือนี่ขั้วตับนะครับหั่นเป็นชิ้นพอคำเสร็จแล้วก็หมักด้วยผงพะโล้ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปรวนให้จนหมูสุกหรือประมาณยี่สิบนาทีนะครับหลังจากเรารวนครบยี่สิบนาทีแล้วเราก็ตั้งหม้อใส่เครื่องตุ๋นยาจีนเพิ่มรากผักชีลงไปนะครับนี่ ขั้วตับที่เรารวนไว้ก็เอามาใส่ให้หมดเลยเพิ่มเติมซีอิ๊วขาวลงไปซีอิ๊วดำนะครับเกลือป่นสักสองช้อนชาแล้วก็น้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะผงชูรสหลังจากนั้นก็ตุ๋นไปชั่วโมงครึ่งนะครับก็ตักฟองเขาออกด้วยตุ๋นครบ ชั่วโมงครึ่งนี่ครับถั่วงอกกับผักบุ้งนะครับถ้าใครทานก๋วยเตี๋ยวก็เอาเส้นใส่ลงไปด้วยนะครับนี่ก็ตักใส่ลงไปนี่เสร็จโรยกระเทียมเจียวลงไปก็ปรุงรสด้วยน้ำส้มพริกดองน้ำปลาพริกป่นน้ำตาลลงไปตามชอบนะครับนี่บอกได้เลยว่าสุดยอด